บัง ไข่ บังหน้ากูเนี่ยชัด
หาร้านเติมเกมนะครับ บีทเทพมรณะแน่นอน ร้านมาหรือช็อปนะครับ เติมถูกเติมไวนะจ๊ะ
เงียบเลย หาแป้งใส่ไข่ หาแป้งใส่ไข่เงียบเลย
วันนี้นะครับเราจะเอา อิจิโกะร่างบางไข่นะครับไปลุย arena เซิร์ฟ12กันนะครับว่า เราจะขึ้น top server ได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นจังใดนะครับตอนนี้เนี่ยเทสึกะเซนโชของเราเนี่ยก็ เปิดบังไคเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเวล50ก็รับ skin บังไค ฟรีนะครับผมบังไข่นะครับ ฟรีย้ำว่า ลงผ่านด่านมันก็ได้ฟรีนะครับผมก็จะมี ตอนนี้ก็มี3ร่างด้วยกันนะครับ ร่างอิจิโกะด็อกดอยดาบกระปุกนะครับผม แล้วก็ร่างอิจิโกะดาบใหญ่นิดนึงแล้วก็ร่างบังไคนะครับประมาณนี้ damage ก็ค่อนข้างมหาศาลนะครับประมาณ 20,000 นะครับผม 20,000 ได้นะครับแล้วก็ดูอัตรา cri นะครับ อัตรา cri เนี่ยก็ประมาณ 18% นะครับผมอัตรา damage ก็ อยู่ที่ 17% นะครับนอกนั้นก็ความแกร่งเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย 2% โคตรน้อยนะครับ แต่ก็ยังมี skill พระเอกติดตัวอยู่ไงนะครับมันยังมี skill พระเอกติดตัวอยู่นะครับนั่นก็คือ skill ตัวประกอบหัวส้มครับผม <coughs> ไป ก็มาดูกันคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเป็นขอบม่วง 1.5 ดาวนะครับพลังแรงดันวิญญาณก็ประมาณ 24,000 นะครับผม แรงดันวิญญาณนะครับ 24,000 ฮะ ป่าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับว่า อิจิโกะรับตัวประกอบนะครับจะโหดดิบเถื่อนแค่ไหนใน arena นะครับนอนนะใช่ไหมมันได้เปิดแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นก็ลุยคนแรกกันก่อนนะครับก็ประมาณพลังโอ้โหต่ำกว่าผมเยอะก็จัดก่อนนะครับเอาตัวประกอบหัวส้มไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จัดเรียงแถวหลังนะครับตอนนี้ arena ก็ อยู่ประมาณ <laughs> อยู่นะครับ9ตัวป่ะ ใช้9ตัวนะครับในการ arena นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคาราเมะลงมา เอ้ย ลากไปลากมา ลากไม่เข้าครับผมตอนเนี้ย แย่จริงๆ ประมาณนี้ครับผมคาราเมะของเราฮะ แล้วก็ รุยกันครับผม <laughs> รุยอย่างเดียวครับ มาถึงคาราเมะเราก็แทงไปหลังเปิดแน่นอนครับเธอที่ตัวประกอบหัวเหลืองแถวหลังฮะ เจ้ามันตัวปลอมน้องโดดฟันหน้าไปปิ้งโอ้120,000โคตรแรงครับผมเดี๋ยวก็ใบหน้าสั่นเข้าไปครับหนึ่งที เอาละครับตัวประกอบหัวเหลืองแตกไปครับหนึ่งเตะแตงโมปาแตงโมยัดหน้าไปอีกหนึ่งที จมูกเพิ่งทำมาใหม่ถึงกับแมบเลยทีเดียว แล้วปลาเค็มฟาดแพงไปครับผม อันนี้ฮะฟาดน้ำแข็งแห้งไปครับตอนนี้จะเป็นปลาเค็มตากแดดรอทอดหรือเปล่าไม่น่าใช่ฮะ turn เดียวก็ one turn kill แล้วครับผมโอ้แทงขี้แตกเลย
Да я хочу тут кое-что сделать, подожди. Саша.
One turn kill ครับผม สุดจัดนะครับสุดจัดจัดเลยครับ
ここだったじゃないですか。
อ๋อพี่ล้นหัวเหม่งนี่โหดนะครับผมก็ตัวไหนล้นเนี่ยเก่งหมดนะครับ ตัวไหนล้นเก่งหมด เอาละครับผมตอนนี้ก็ จัดเรียงดีนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้แหละไปลุยกันต่อนะครับ ก็จะใช้น้ำแข็งแห้งมาแทงแผงไว้ครับรอบนี้ก็ตัวประกอบหัวส้มอีกแล้วฮะเดี๋ยวฟันหน้ากระเบื้องไว้ครับ เพียง120,000อีกแล้วฮะ damage ตายตัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยครับแล้วก็ใบไปอีกหนึ่งทีไม่ติดเลยครับเตะแตงโมปาแตงโมทำทั้งใหม่แมบเข้าไปครับปาล์มให้แตกเลยครับผมแตงโมกระจุยฮะ เตะแตงโมลงเสียใจน่าดูครับผมรถเหยียบยังไม่แตกเลยเหลืออะตอมิกกิฟเฟนปาบมาให้200,000แตกครับผม โคต
Дурацкие ему правила.
รโหดเลยครับโหดจริงๆนะฮะ ปั้นโทชิโร่มาแบบ มาไว้เป็นตัวประกอบแถวหลังงั้นแหละ รอบนี้ก็จะเป็นพลังห่างกับผมอีกแล้วนะครับเรื่องแรกมันก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือประมาณท้ายๆ arena นะครับ ไปบวกกันต่อฮะมาถึงคานาเมะแทงแผงแล้วครับโดนน้ำปลาเค็มแบบเป็นข้อฮะ ปาดกระเบื้องไป รอบนี้คิไม่ติดประมาณ70,000ฮะ แล้วก็ใบ นี่นะตูดงอนครับลอย ฉันจะพาเธอลอยเอาแตงโมไปแดกก่อนที่จะลอยไปไหนเพียงเลย หน้าสั่นนะครับผมแล้วก็ฟาดแผงเข้าไปหนึ่งที เอาแล้ว one turn kill หรือเปล่าเฮ้ยตายฟื้นคืนชีพ 5% ฟื้นคืนชีพ 5% ออกครับผมน่าจะไม่ one turn kill เอาแตงโมไปแดกก่อนนี่ฮะตัวประกอบได้ฟันแล้วต้องใส่เอาไปไว้ข้างล่างนี่ไม่ได้เทสึกะเซนโชแน่เลยว่ะ เดี๋ยวผมจะย้ายขึ้นไปแทนเงินดีกว่านะครับ จะไว้แถวๆด้านบนแล้วกันนะครับ แถวๆเซนบงซากุระน่าจะมีประโยชน์เอาละครับรถเกาะไปครับอะตอมิก คารุม อ้าว แตกนะครับผม ดูเดือดเลือดพล่านนะครับเลือดขึ้นหน้าหน้าขึ้นหลังฟ้าขึ้นตัวสิวขึ้นคางลามลงหลังไข่ ไปต่อนะผมพูดอะไรของผมนะ รอบนี้จะเจอพลังเริ่มสูงขึ้นนะครับตอนนี้ประมาณ 130,000 นะครับผม ผมจะย้ายเทสกะเชนโชไว้ตรงนี้เลยนะครับจริงๆเอาแตงโมไปไว้แทนเนี่ย มันก็จะได้น่าจะได้อันติมั้งเมื่อปาอันติไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะฮะ อาจจะไว้แทนที่แตงโมนะครับ แทงเข้าไป แล้วก็ปาดหน้ากระเบื้องครับปิ้งปิ้ง เป็นข้อครับผม แล้วก็ใบหน้าแผงไปฮะติดอยู่หนึ่งตัวครับแตงโมฟาดหน้าไปครับ เปี้ยง เน้นๆครับผมหายฮะ แล้วก็ฟาดกระเบื้องไปอีกหนึ่งทีปรับจากพี่บาเค็ม จุกจัดจัดนะครับผมจุกจัดแจ้น แล้วใบไม่ติดครับไรฟันยังโหดร้ายระทารุนนี่ฮะ บังไคไล่ฟันครับผม ฟันแบบบ้าคลั่งมากๆนะครับฝั่งเขาเปิดมาครับจากโทชิโร่แช่แข็ง ติดครับผมเทสเกตเป็นชื่อฝั่งตัวประกอบตัวปลอมฮะแรงอยู่ 90,000 ครับฟันหน้าเข้ามาอีกหนึ่งทีฮะ จังหวะนี้ครับผมเข้าไปแช่แข็งด้วยรถเด็บ เยี่ยงด้วยรถเด็บเรียบร้อยครับเทสเกตเป็นชื่อ ได้ออกสกิลและปรับปื้มไม่ติดขี 80,000 ครับผม แรงฮะ เฮ้ย ไม่ติดขีล่อไป 80,000 ก็แรงนะเว้ย รอบนี้ครับเจอหัวหน้าหงุดหงิดหงุดหงิดนะครับผม <laughs> ชื่ออะไรวะพลังเท่าเทียมกันเลยครับ 44,000 ดุย นะครับผม พลัง 140,000 แล้วแทงเข้าไปครับ แต่ผมเปิดก่อนว่ะเสียใจด้วยว่ะ แล้วก็ฟาดไปครับผมเตียงเอาให้ อ้าวพี่ยินแตงโมจะอยู่ถึงหรือเปล่าครับเขาใช้ยินทั้งสองตัวครับตอนนี้ ตัวเก่าหมดส้มอย่างนั้นเลยปาบอลเกงกี้ตุยเขาเรียกว่าแตงโมซัดหน้าไปทีหนึ่งเรียบร้อยแตงโมด้วยกันเองแตกไป แล้วก็ฟาดกระเบื้องไปอีกหนึ่งทีทำมันมึงไม่ฟาดริมขวามืออะตอมิก กระซึมโอเคเน้นๆครับตัวประกอบเทพิเกะเป็นชู70,000นะหายเลยครับผมโอ้โหวันเทิร์นคิวครับ สุดนะครับผมโคตรสุดอะไรอะเสื้อย่างอะ <laughs> พลังแบบโอ้พลังจัดจ้านอยู่นะ พลังก็จัดจ้านอยู่นะครับ เจอกับคุณเสือย่างครับหน่อยมาดูหน่อยดิแบบเน้นๆยอดหน้าสักป๊าบๆหนึ่งนะ one turn kill หรือเปล่าเราเนี่ยแทงแผงไปอีกแล้วครับผม เดี๋ยวพี่แค่น้ำเมียฮะดูดฟันไปปิ้งปิ้งเปี้ยง แล้วก็ใบแหงฮะ แวบตูดงอนกันแบบแหลกๆลอยกันแบบระงมแล้วก็ปาเข้าไปอีกบอลแตงโมครับผมฟาดเข้าไปโอ้โหเป็นข้อ นะครับผมและตอมิกเคซึมขีแบบเน้นๆเกือบ400,000ฟาดกระเบื้องไปอีกหนึ่งที ดังปิ้งอยู่ในหัวครับผม เทสเกตเซียนชูมึงจะปาดเลือดเหลือหนึ่งทำไมวะไอตัวประกอบหัวขาวตุ้ย หัวเหลือง หัวขาวเป็นพระเอกไปแล้ว ในฟันยังโหดร้ายเลือดเด้งครับผม 5% เท่านั้นนะ โอ้โหติดบ่อยติดบ่อยมากนะครับทีมเราไม่ติด
ครับผม
มันอยู่อันดับที่ไร46แล้วครับตอนนี้ ก็คือตัว A โอ้โห เอาว่ะเดี๋ยวผมย้ายแตงโมไปไว้ ริมก่อนนะครับ <laughs> ไว้ริมนะครับริมจริงๆนะ ครับจังหวะนี้ฮะมันย้ายไม่ได้ยังย้ายลำบากเลยแทงเข้าไป แตงโมอยู่ตรงกลางกันมาแต่ไม่ทันแล้วแตงโมน้องน่าจะไปสวรรค์ ฟาดเข้าไปครับ60,000แล้วก็ใบไปหนึ่งที ตูดงอนฮะ แล้วก็ปากระเบื้องครับผมอิวเปียงยัดหน้าเข้าไปแบบหน้าสั่น แล้วก็ฟาดแทงครับผมป๊าบ โอ้โคตรแรง ก็ไล่ฟันครับไล่ฟันอย่างบ้าคลั่งครับ ใบติด2ตัวฮะตอนนี้ สุดมากครับเฮ้ยแตงโมฟาดหน้าไปนี่แทงจนร้องขอชีวิตจริงๆครับ แล้วก็แช่แข็งลดเดฟมาติดหรือเปล่าไม่ติดครับผมแล้วก็อะตอมิกเหลือตัวสุดท้ายเท่านั้นโอ้โหโคตรแรงครับ สุดจริงๆฮะ จังหวะนี้ฮะเข้าไปแช่ลดเดฟหนึ่งที ตัวประกอบหัวส้มเราจะปิดงานได้หรือเปล่าเทสเกอร์เป็นโช60,000ครับไม่ปิดงานครับลงท้ายได้เต้แตงโมปิดงานเหมือนเดิมครับผม โอ้โห เต้แตงโมเก็บงานตลอดนะครับผม ไปต่อฮะ ตอนนี้อันดับผมก็อันดับที่10แล้วเจอคุณเอแล้ว คุณเออยู่อันดับที่3นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาพี่แกลง จากอันดับก่อนนะครับตอนนี้ ไปฮะ โอ้โห ดูเดือดแล้วก็แทงแผงนะครับ แล้วก็ฟันครับผมปิงปิงปาบมาให้80,000นะฮะ แล้วก็ใบตุดงอนอีกหนึ่งที100,000พอดีนิดๆนะครับแล้วก็ตีแตงโมปาแตงโมหยอดครับ ตามเขาให้โอ้โห เน้นหน้าเน้นหน้าไม่เน้นหลังนะครับพร้อมศัลยกรรมใหม่ได้เลยนะฮะหน้าบี้กันเลยทีเดียวอะตอมิกคริซึม โอ้โห30,000โคตรแรงเลยเทสเก้เส้นชื่อ100,000ครับผมแต่เกิดใหม่เลยใช่ไหมเกิดใหม่มาอีกหนึ่งรอบนะครับไล่ฟันอย่างบ้าคลั่งไปครับไม่ตายฮะ นี่ ฟันอย่างบ้าคลั่งครับผมโคตรสุดยอดนะครับงัดขี้คือแบบแรงมากฮะ ชนะอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมลองอัดให้คุณลงจากอันดับที่3ตอนนี้อยู่อันดับที่3จริงเฮ้ยตอนนี้เราอยู่อันดับที่6นะครับ เราต้องอัดคุณเอต่อนะครับผม สุ่มมาเจอคุณเอก็อัดคุณเอต่อนะครับจังหวะนี้ฮะ ลาก่อนนะครับคุณเอนะฮะ น่าจะแตงโมติดแผงแน่นอนนะปรับ ลด defense ไปด้วยนะลด defense แถวหลังนะครับแล้วก็ติดเลือดไหลด้วยนะครับ แน่นอนแตงโมยัดหน้าไปทีนึงเนี่ยคือร้องขอชีวิตนะครับเอาแล้วครับผมแตงโมฮะ ปิ้ว ตาบอยโอ้โห 260,000คือมึงจะแรงไปไหนเนี่ย ปลาเค็มฟาดแผงก็ไปโดนตัวหลังแตกไปหนึ่ง แล้วก็อะตอมิก คาซูมโอ้ตี เดี๋ยวก็ตี 260,000นะครับ นี่แน่ 70,000ครับปิดงาน ด้วยอาวุธของอิจิโกะนะครับผม แรงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในอันดับที่ 4 อยู่อันดับที่ 4นะครับ ไปกันต่อนะครับคุณเอต่อครับซื้อเลย แล้วก็ดวลกันต่อครับผมเราต้องเอาคุณเอให้ล่วงฮะ เอาละครับจังหวะนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับแทงเพื่อลดเดฟแถวหลังไปพร้อมเลือดไหลแถมให้ฮะ แล้วก็ปาดเดฟแถวหลังอีกแล้วครับติดขี้เน้นๆครับโอ้โหโคตรแรง แล้วก็ นี่นะใบตุดงอนอีกหนึ่งทีฮะใต้แตงโมครับ ปิ้วเติม 200,000โคตรแรงนะครับปาดเข้าไปอีกหนึ่งทีฮะ เจ็บจัดเจ็บแบบจุกๆนะครับนี่อะตอมิกคิดสั้นไปอีกหนึ่งทีฮะ แล้วก็ปาดเข้าไปครับบังเกยเปรียง 100,000ที่เลือดน้อยๆมึงฟันแรงจังวะเฮ้ยอิจิโกะ อะไรกันวะเนี่ยนี่ฟันอย่างบ้าคลั่งครับอ้าพอให้แตงโมซัดหน้าดีเรียบร้อย แตงโมใส่หน้าดีเรียบร้อยครับ เย้เจ้ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่3นะครับผม <laughs> ขึ้นมานะครับในอันดับที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ จบผลไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับผมโอ้คันหัว อารีนาระดับที่3นะ แคปก่อนปิดงาน เจอกันใหม่ครับผม
Baby, show me.